สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Mitsubishi Space Wagon คันนี้เป็นปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ครับ เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี เครื่องดีน้ำไม่ดันควันไม่ไหล วิ่งขึ้นเหนือลงใต้ได้สบายความร้อนปกติ เกียร์ออโต้เปลี่ยนนิ่มทุกเกียร์ไม่มีกระตุกไม่มีกระชากไม่ต้องรอ ใช้น้ำมันล้วน สีเทาแลมโบกินี่นะครับ พวงมาลัยนาดิ ล้อแม็กเลนโซ่ขอบ สิบเจ็ด พร้อมยางปี ยี่สิบเอ็ด ใหม่ทั้งสี่เส้น ปลายท่อนิตโตะกันศาสตร์แท้ตรงรุ่น ภายในเบาะหนังสีดำสวยๆคอนโซลสวย กระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบทั้งสี่บาน กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าใช้ได้ปกติ แอร์เย็นเครื่องเล่น พีแอม มีจอ เจ็ด นิ้ว เบาะหลังพับได้ขนของได้สบาย ช่วงล่างมีงานเก็บบ้างเล็กน้อย เลี้ยวซ้ายดัง เลี้ยวขวาดัง เปลี่ยนหัวเพลาขับครับ เล่มเอกสารครบ ภาษี หกห้า ไม่ขาด รถอยู่คลอง ยี่สิบ บางน้ำเปรี้ยว ฉะเชิงเทราครับ สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของได้โดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว